อยากจะโอนบ้านจังเลย แต่ตัวเองอยู่ต่างประเทศทำอย่างไร สวัสดีครับโค้ชแชทครับวันนี้ก็มีที่บ้านถามถามกันมาหลายๆคนว่าอ้าวบังเอิญว่าเจ้าของบ้านอยู่ต่างประเทศให้ตัวแทนในประเทศไทยหรือคุณพ่อคุณแม่ญาติมาช่วยดูแลเรื่องของการขายให้แล้วปรากฏว่าจะขายได้แล้วเนี่ยทำอย่างไรดีวิธีการง่ายๆนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจไปไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องแปลกจนเกินไปก็มีการมอบอำนาจนั่นเองการมอบอำนาจเป็นงานเป็นเรื่องพื้นฐานของในวงการอยู่แล้วที่เขาทำกันทีนี้ข้อยากนิดนึงที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือว่าในการเซ็นสัญญามอบอำนาจของคนที่อยู่ต่างประเทศปุ๊บเนี่ยโดยหลักการของต่างประเทศนะมันจะต้องมีคำว่า notary ครับ notary public ก็คือว่าเป็นการเซ็นรับรองว่าเนี่ยเป็นเจ้าตัวจริงๆเป็นการเซ็นเอกสารต่อหน้า คนที่เป็น notary public จริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต่างประเทศเนี่ยถ้าถามจริงๆไปตามแบงก์ก็ได้นักกฎหมายก็ได้นะครับแต่ท่านี้แนะนำจริงๆสำหรับคนไทยที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วอยากจะขายบ้านถ้าจะทำเรื่องนี้นะไปเซ็นที่กงสุลจ้าเหตุผลเพราะว่าถ้าเราเอาเวอร์ชันภาษาอังกฤษมามาเซ็นไปแล้วกลับมาเมืองไทยก็ต้องมานั่งแปลนั่งนู่นนั่งนี่อีกทีหนึ่งแต่ถ้าไปที่กงสุลง่ายที่สุดเลยครับก็ให้เจ้าหน้าที่กงสุลเป็นคนเซ็นรับรองนั้นจะเอามาปุ๊บแล้วใช้ได้เลยง่ายๆอ่ะเทคนิคแค่นี้ครับก็จะสามารถที่จะคนในประเทศไทยญาติญาติอยู่ต่างประเทศต้องการขายบ้านไม่ต้องตกใจทำได้เช่นเดียวกันจำไว้นะฮะกงสุลประจำประเทศนั้นๆครับโอเคครับก็ฝากเอาไว้เทคนิคนี้ใครมีแบบนี้รีบๆเอาไปใช้ใคร มีเหตุการณ์ที่จำเป็นเจ้าของต่างประเทศรีบๆเอาเรื่องนี้ไปใช้นะครับสำหรับรอบหน้าจะสอนเรื่องอะไรจะมาใช้อะไรยกกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในรอบหน้าครับสวัสดีครับ